Like your cut, G.
เฮ้ มีข้อความมาเว้ย
เฉาก๊วยชากังราว
โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมบรายกีแล้ว วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์กับช่อง ช่องอะไรนะเดี๋ยวกันนะครับ Tontake ใช่ไหม Tontake ใช่ไหม โอเค โอเค เอาละวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ช่อง Tontake กันนะครับผมนะ เอาละตอนนี้ก็มาเริ่มคำถามเลยคำถามแรกเลยนะ มีปัญหาอะไรในการตัดต่อคลิปครับผม
ปัญหาหลักๆ ก็จะมีอยู่แค่ปัญหาเดียวนั่นก็คือไฟล์มันหาย
อ๋อ โอเค ต่อไป เดี๋ยว ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
เพศชายครับ
และส่วนน้อยที่ทุกคนคิดว่าผมเป็นผู้หญิงที่ฟังจากเสียงเอาน่ะ
อ๋อ เสียงเป็นผู้ชาย แต่ก็มีบางคนเข้าใจผิดเรื่องเสียงเลยคิดว่าเป็นผู้หญิงสินะ อ้าวล่ะ โอเค คำถามต่อไป ดีกว่านะ เอาล่ะ รู้จักไหมทีวีทีเฮดไหม
ไม่รู้จัก
รู้จักกาฟิลทีวีไหม
ไม่เลยสักนิด
แล้วรู้จักผมตอนแต่เมื่อไหร่
วันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2565
โอเค ถ้าคุณเจอน้องเขียวคุณจะทำยังไง
จับ
อ๋อ โอเค ถ้าผมเจอน้องเขียวผมก็จะทำแบบนั้นนั่นแหละ <coughs> แล้ว คุณรู้จักยูทูบเบอร์คนไหนบ้างอะ
รู้จักหลายคนอยู่นะ แต่ขอไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
โอเค โอเค ก็ต่อไปก็ โอเค กูไม่เอาแล้ว เอาล่ะ ก็มีแค่นี้แหละอ้อแล้วก็ขอโปรโมทช่องแล้วกันนะ โปรโมทช่องทนเดี๋ยวนะช่อง เรียกทนทาเคได้ไหม
ยังไงก็ได้
โอเค ชื่อช่องทนทาเคนะครับผมนะอ้อแล้วก็ขอขอบคุณแอนิเมชันจากทนทาเคด้วยนะครับผมที่มาตัดต่อคลิปให้ผมอ่ะ ก็มีแค่นี้แหละนะ เดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ <gasps> นั่นมันน้องเขียว ชิบหาย What the fuck ตู